สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PitsamaiMaimai Channel นะคะ การจัดการเรียนการสอนรูปแบบ On Hand ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือที่เรารู้จักกัน โควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสดังกล่าว จะมีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบต่างๆนะคะ งดการจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนหรือรูปแบบ onsite นั่นเองค่ะ การจัดการเรียนการสอนรูปแบบ On Hand โดยคุณครูส่งใบงาน มอบหมายงาน หรือแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำที่บ้านนะคะ ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อยู่ที่บ้านอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดคุณภาพและประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนนั่นเองค่ะ คุณครูจัดการเรียนการสอนรูปแบบ On Hand นะลูกนะ ก็คือส่งใบงานถึงมือเด็กเลยนะ ครูมาส่งถึงที่บ้านนะลูกนะ ตั้งใจทำนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณครูไปก่อนนะลูกนะ